สวัสดีค่ะ สวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ไผ่เหลืองไผ่ซางคำนะคะ ตัวนี้ไผ่ทำยาค่ะ ไผ่ที่มีมาอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นไผ่ลำสีเหลืองค่ะ ใบสีเขียว ตัดลายทางสีเขียวนะคะ เป็นบางลำ นอกจากประโยชน์ที่ใช้ไปทำยาได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงามค่ะ ปลูกทำร่มเงา เนื่องจากว่าไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ที่ใบ ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้ฝน ทิ้ง เริ่มมีตกมาบ้างนะคะ เนื่องจากพายุก็จะทำให้หน่อของเขาเริ่มแทงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สังเกตลำต้นของเขาและกอของเขานะคะ เขาจะอยู่ ห่าง กอของเขาจะไม่ถี่นะคะ ตัวนี้กอจะไม่ชิดกัน การนำไปปลูกดูแลรักษานะคะหรือว่าการ ขยายต้นพันธุ์ก็สามารถทำได้ง่ายค่ะ ก็จะมีลำสีเหลืองทองนะคะ ลำสวยค่ะ รากอากาศก็ดีนะคะตัวนี้ เนื่องจากบางพื้นที่นะคะ ก็มีปลูกบ้าง แต่ว่าก็อาจจะมีการทำลายตัดทิ้งบ้างนะคะ ทำให้เหลือน้อย สำหรับพี่ๆที่ทำคาเฟ่นะคะ หรือร้านกาแฟตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ที่ไม่ควรพลาดนำไปปลูกโชว์ปลูกประดับทำมุมโชว์ถ่ายรูปก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ดูลำลายๆของเขาใกล้ๆค่ะ สังเกตว่าหน่อของเขาจะเดินออกห่างจากกอแม่นะคะ เขาจะไม่ขึ้นมาชิดกอแม่ ไผ่เหลืองไผ่ซางคำค่ะ ตัวนี้สำหรับพี่ๆนะคะ ท่านใดที่สนใจ อยากได้ต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าสนใจเป็นไผ่ตัวอื่นของทางสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้อีกเช่นกันค่ะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ